สวัสดีครับ ขวัญ หรรษาพาตะลอนนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันยามมื้อเช้านะครับ สิมาใส่บักกะโหล่งให้ควายครับ นี่ครับ กะโหล่งใหญ่เด้อครับ นี่ก็กะโหล่งน้อยครับ ครับ อันนี้สิใส่ควายแม่ใหญ่ๆ เด้อครับนี่ ครับ เดี๋ยวสิเข้าไปใส่ครับ ครับ มาเบิ่งควายน้อยครับ พุ้น นอนอยู่พุ้นนะครับ โอ้ ขี้ดื้อครับนี่ ครับ หมู่ในคอก สิใส่ให้สามโตครับมื้อนี้ เอาออกมาเฮ็ดใหม่ครับ สิใส่ควายแม่นี่ครับ นี่ครับ ใส่แล้วครับนี่ ครับ อย่าใส่ยากหลายครับ ครับ ดังอย่างดีครับ โหล่งใหญ่ครับ เฮ็ดเอาครับ มีอันหนึ่งซื้อครับ 70 บาทครับ ใส่ควายคอกพุ้นครับ ควายผม อันนี้ก็สิใส่ควายน้อย ควายนี่ครับ ควายแม่นี่ครับ มาใส่ครับ นี่ครับ หันกล้องตกครับ ใส่ได้แล้วครับ นี่ครับ ใส่แล้วเลย มันขอก็ใส่กะโหล่งหกเจ็ดตัวครับ นี่ครับ ขอ ผมใส่ให้ควายแล้วครับ นี่ครับ เฮ็ดเองนะครับนี่ นี่ครับ อีกอันหนึ่งนี่ครับ เรานอนครับ มันก็เลยบ่ดัง นั่งแต่ยามกินหญ้าครับนี่ ก็น้อยพากันนอนครับ นอนเสียเลยครับนี่ นี่ครับ นอนเล่นเซยอยู่นะนี่ ครับ ออกก่อนหมู่เด้อครับนี่ ครับ ครับ หยอกกับหมาครับ ครับ น้อยควายดอน นอนเฉย นี่ครับ ก็สิใส่กะโหล่งให้แม่นี่ครับ นะครับ กะโหล่ง ทิ่มอยู่นี่อันหนึ่งครับ อันนี้ก็อันหนึ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดแต่โดนแล้วนะครับนี่ เฮ็ดแต่โดนแล้วครับนี่ มันเป็นขี้สนิมหมดแล้วครับนี่ อันนี้สิเอาให้แม่อีกแม่หนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ เออ นี่ครับ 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 เฮ็ดมื้อคืนครับ สิเอาให้ควายแม่นี้ครับ นี่สิเอาเชือกครับนี่ ตัวนี้ก็ดังดีกันครับ แป๊บนึงครับ นี่ครับ ใส่แล้วเรียบร้อยครับ ทั้งสามตัว ก็สิปล่อยลงทุ่งครับ บางหันเพิ่นถอดออกครับ มันยุงครับ แล้วก็มันมีหม่องแขวนนำครับ มันนี่ได้แขวนแล้วครับ ครับ ไปเบิ่งควายข้างหลังครับ มื้อนี้ก็สิถ่ายแต่เบิ่งให้แต่คอกนี้ครับ เพราะว่าทางพุ้น ควายคอกพุ้นมันบ่มีหญ้ากิน เฟืองกินครับ คนก็หลายพร้อมครับ ตากข้าวแซวเลยครับ ครับ แม่นี่ก็มานครับ นี่ครับ ควายผู้น้อยก็มีสามตัวครับ ตัวงามครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ อาจสิบ่มีถ่ายอิหยังมากมายให้พี่น้องเบิ่งครับ ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ